พร้อมยังคะ
หอมไทยแลนด์สู้
World Junior Championship Let's go
เอ้ย สู้เขาน้องพิง
เหมือนดาราเลยเป็นนางนางสาวไทยได้อะเป็นแบบมิสมิสไทยแลนด์
เกินไปปะ ไอ้นี่เหมือนลิชชี่อะ
ขอสวย ไทยแลนด์
คือเป็นคนไม่ปกติ
เหมือนคนบ้า เออ ไปลูกไป ทิ้งสู้เขา
แล้วเปิดเสิร์ฟ
อ้าว
อ่ะไม่ได้ดูเลย
เสีย 20 ต่อ 9 ค่ะ เป็น
มันสะบัดธง
นิดเดียวเองเหมือนรับเสิร์ฟ
championship point ของน้อง Pink Pitchamon
เอ้ยไป แชมเปี้ยนชิพพอยเอ๊ะเอ๊ะสะบัดธงสะบัดธงสะบัด
งาน
อุ้ยน้องยิ้มแล้วโคตรสวยเลยแก โอ้ยดูท่าสลงก็สวยเลยโอ้ย
แล้วเปิดเสิร์ฟ
อุ้ยน้องยิ้มแล้วโคตรสวยเลยแก โอ้ยดูท่าสลงก็สวยเลยโอ้ย.